แต่ว่าวิธีง่ายของเขาก็คือเขาสับหว่างไง ผมดูแล้วเขาสับหว่างสับหว่างสับหว่างสว่างที่มันเป็นกอเดิมอะแล้วก็ปลูกไปเลยนี่มาดูสภาพครับ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ตอนนี้อยู่ที่แปลงไผ่ตงหวาน นะครับพันธุ์นี้คือพันธุ์ซุปเปอร์ร้อยหนออันนี้เรามาตามหลังจากที่เคยมาดูเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยนะครับช่วงเดือนธันวาเขาโละออกอันนี้แปลงเนี้ยนะครับแปลงนี้นะเขาประมาณยี่สิบปีเนี่ยเขาก็จะโละทีหนึ่งบางทียี่สิบกว่าก็โละทีหนึ่งครับนี่คือไผ่ตงที่ทำหน่อนะครับบางทีเขาเรียกตงหวานแต่นี่พันธุ์ของเขาคือพันธุ์ซุปเปอร์ร้อยหน่อเจ้าของพันธุ์คือนายบุญช่วยสิมประเสริฐอ่ะทีนี้พอพอมีการจะโละเนี่ยเขาทำยังไงนี่มาดูครับหันมาหันกล้องมาดูครับนี่เขาโละไปแล้วครับ โละเขาโละช่วงไหนรู้ไหมช่วงประมาณปลายฝนเดือนธันวาเรามาดูไปแล้วทีนั้นแล้วก็ถ่ายด้วย ถ่ายด้วยการที่เขามาเผามาอะไรเนี่ยนี่นี่เขาโละใช่ไหมครับนี่นี่นี่ โละออกโละออกแล้วก็เริ่มปลูกใหม่อีกนะครับทำไมต้องปลูกใหม่ก็ปลูกไผ่ตงเหมือนเดิมแหละเพื่อให้เวลามันแก่เกินเนี่ยจำนวนหน่อเนี่ยมันไม่เป็นหนุ่มเป็นสาวไงมันก็เลยจะต้องปลูกใหม่นะครับมันไม่ active นะอ่านี่เริ่มใหม่แล้วครับนี่เรามาดูเนี่ยเรามาตามดูพอดีเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้พาชมเราบอกเรามาเองเลยนะครับนี่บ้านของป้าทุยนะครับ อ่ะก็มาดูครับทีนี้เมื่อกี้ลองใช้ตลับเมตรวัดแล้วนะครับคือเขาก็ปลูกระยะเดิมไงนี่นี่ลองดูลองวางเตะ ระยะเดิมระยะเดิมที่เขาปลูกก็คือดูสับหว่างไปเรื่อยจากกอที่มันมีอยู่นะครับอันนี้พันธุ์ซุปเปอร์ร้อยหน่อนะก็คือไปตรงหวานแล้วกันนะนี่ระยะสับหว่างสับหว่างแล้วเราสังเกตดูนะ เหมือนไม่มีการให้น้ำเนาะอ๋อหรือมีการให้น้ำคุณมาดูดิ นี่เหมือนมีการให้น้ำเหมือนกันนะ นะแต่ว่าให้แบบไหนเนี่ย ไม่มีนะน่าจะเป็นน้ำธรรมชาติน้ำฝนเนาะแล้วดูหน่อกำลังขึ้น นะครับแล้วเมื่อกี้สัมภาษณ์มาแล้วครับสัมภาษณ์มาแล้วกับป้าทุยว่าวันนี้เพิ่งตัดได้สามสิบกิโล เพิ่งตัดนะแปลงแปลงของเขานะเพิ่งออกสามสิบกิโลส่งกิโลละสามสิบสามบาท นะครับไผ่ตงอ่ะเดี๋ยวจะไปเรื่องเรื่องของแต่มันก็เกี่ยวข้องกันเนาะส่งตอนนี้มีแค่สามสิบกิโลเองอย่างน้อยพูดง่ายๆนะอ่านี่ครับมาดูสภาพ นี่ไผ่ตงหวานทีนี้เราจะมาตามเรื่องต้นพันธุ์จำนวนพันธุ์เนี่ยนะเฉพาะแปลงเนี้ยเขาแนะเขาแนะนำเราว่าปลายปีดีกว่าเนี่ย ปลายปีก็จะได้พันธุ์จากแปลงเนี้ยไปอีก นะครับอ่าลองดูสภาพทั่วไปนะครับนี่นี่เขาก็ปลูกอ่ะเมื่อกี้บอกระยะไปยังห้าคูณห้า ที่ผมมาวัดดูนะแต่ว่าวิธีง่ายของเขาก็คือเขาสับหว่างไง ผมดูแล้วเขาสับหว่างสับหว่างสับหว่างสว่างที่มันเป็นกอเดิมอะแล้วก็ปลูกไปเลยนี่มาดูสภาพครับ ดินตรงนี้นะ ไม่รู้เคยพูดคอนเทนต์นี้ยัง ที่ดูสายยางเห็นไหมเขาท่อสำหรับท่านที่อยู่ละแวกนี้นะเขามีสองสายพันธุ์ครับมีไผ่ตงนะครับไผ่ตงนอแหละหรือบางคนเรียกไผ่ตงหวานนะกับไผ่เลี้ยงหวานที่เขาปลูกกันละแวกนี้เออละแวกนี้ตรงไหนนี่ตรงนี้คือทางเข้าน้ำตกทานทิพย์ นะทางเข้าแล้วกันน้ำตกทานทิพย์แถวเขาน้อย อำเภอประจันตคามนะตำบลนี้มันตำบลโพงาม นะครับปราจีนบุรีครับอันนี้มาถ่ายตอนแดดเปรี้ยงๆเลยครับตอนเที่ยงๆนะแสงคงจะดีล่ะนะครับเอ้าลุงกลมฝากให้รู้จักครับวันนี้คอนเทนต์เรื่องไผ่ตงครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบพระคุณนะครับ